ครับเรามาดูเรือในเที่ยวที่สิบตามตารางการแข่งขันหลังจากเปิดพิธีเสร็จเรียบร้อย ออก มาแล้วเอาละเว้ยพี่น้องมาเจอเรือดีเรือดังในร่องน้ำหนึ่งกันในนามว่าเยาวชนโพตาพอหลวงปู่พุทธาเจอใครไม่เจอเจอทีมงานโคเต้เที่ยวแรกแป๊กไปแล้วเที่ยวแรกแป๊กไปแล้วเที่ยวนี้ได้กลับมาอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินดูซิว่าสกุลพรนาวาสกุลพรนาวาทีมงานโคเต้จะสามารถแก้ตัวได้หรือไม่ได้ดูเที่ยวแรกโดนแล้วหนึ่งข้างดูซิว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงทีมงานเยาวชนโพตาพรหลวงปู่พุทธาไฮแลกแซงขึ้นมาหัวเรือยังสม่ำเสมอเสมอกันดูซิว่าทีมงานสกุลพรนาวาจะสามารถแก้ตัวได้หรือไม่ดูว่าตอนนี้ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเยาวชนโพตาเกิดอะไรขึ้นแล้วดูว่าร่องน้ำน้ำเงินทีมงานสกุลพรนาวาห้ามแซงไปแล้วแซงไปแล้วเอาเลยเว้ยทีมงานโคเต้ว่าอย่างไรนี่เพื่อตอนนี้ทีมงานโคเต้แซงเข้าเส้นชัย ทำได้เว้ยเฮ้ย มาดีซะเหลือเกินขอเสียงปรบมือกับนักกีฬาทั้งสองทีม